พี่นะ ได้ปะ
อ่ะถามเลยพี่
อ่ะ ถามเถอะถามเถอะมาเรา
ครับสวัสดีครับน้องถังเบียร์ วี ยี่สิบ ครับ
สวัสดีครับพี่เบนซ์ครับ
ครับวันนี้พี่เบนซ์มีคำถามมาถามน้องถังเบียร์นะครับก็ อยากจะถามถึงจากเสาร์ที่แล้วนะครับจากการที่ commentator เนี่ย บอกว่าน้องถังเบียร์เนี่ยควรจะถูกส่งไปดาวพฤหัส ครับผม คือ พี่อยากจะถามว่าน้องเบียร์เนี่ยมีเคล็ดลับอะไรที่จะพาตัวเองเนี่ยไปสู่ดาวพฤหัสหรือดาวศุกร์ดาวเสาร์หรือจะดวงอาทิตย์เลยก็ได้ครับร้อนดีครับ ครับผมแล้วอย่าเพิ่งครับแล้วน้องเบียร์รู้สึกอย่างไรกับกับการที่ commentator เนี่ยบอกว่าอยากจะส่งน้องเบียร์ไปดาวพฤหัสครับสองคำถามครับผม
ครับผมก็
สองคำถามนะ
สำหรับคำถามนะครับผมก็ ทำยังไงผม ใช้คำว่าฝึกฝนอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ ฝึกฝนเป็นประจำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันของของผมครับ แล้วก็ที่ที่ท่านคณะกรรมการคอมเมนต์มาว่าเออแบบนู้นแบบไปดาวอังคารไปอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกดีครับเพราะว่า มันเหมือนเราก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับเราก็ต้องเดินทางต่อไป ครับผมแล้วก็แอบ แอบขำตัวเองเล็กๆเพราะว่ากลับมาถึงบ้านทุกคนก็เอาถังเบียร์ไปดาวอังคารไหมลอยอังคารอย่างนี้อะไรอย่างนี้ ก็ก็สนุกดีครับ ก็ก็รู้สึกดีครับแล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนๆรักครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณน้องถังเบียร์มากครับ
ดีนะ ดีอะโยนโยนโยนมีใครยังไม่ได้